ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนวิศวกรก่อสร้าง
ดูรถขุดของพี่สิ
โอ้ โอ้เราติด
มันแคบเกินไป
โอ้ ต้องซ่อมประตูแล้ว ปรับปรุงบ้านใหม่ด้วยซะเลย
เยี่ยมเลย
อืม
เย้เราทำได้ กินเค้กกัน
ว้าวกลิ่นหอมจัง
บ้านซ่อมเสร็จแล้วมากินกันเย้
โอ้
ก๊อกน้ำด้วยแล้ว
ฟิว ซ่อมได้แล้ว
ว้าวเยี่ยมมาก
เนอะ
แม่จ๋า
ไม่ต้องห่วงแค่ตะปูหลุดออกจากกำแพง เนอะ
เกิดอะไรขึ้น
โอ้ไม่นะ เอา ออกไปกันเหรอ ไม่นะประตูเปิดไม่ออก
ห้องไงผมในอำเภอลาบราดอร์
นายอำเภอลาบราดอร์ มีสัตว์ประหลาดอยู่ในบ้าน
อะไรนะเราจะรีบไป เร็วเข้าประตูถูกขวางไว้ เร็วเข้า
นายอำเภอลาบราดอร์สัตว์ประหลาดอยู่ในบ้าน มันน่ากลัวมาก
มันออกมาจากใต้พื้นและมันพ่นน้ำได้
มันน่ากลัวมาก
มีบางอย่างผิดปกติแน่ไปตรวจดูกัน เฮ้ย โอ้ โย โยระวัง โอ้
ใครซ่อนอยู่ข้างในอ่ะ อืมอ่ะ อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย
เออเออสัตว์ประหลาด
โดบี้เฮ้ย
เออเออ
มันไม่ใช่สัตว์ประหลาดมันคือเงาของท่อน้ำอ่ะ โอ้ โอ้
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย นี่ พื้นแตกและยกขึ้นน่ะ ไม่มีสัตว์ประหลาดหรอกก็แค่บ้านกำลังพังอ่ะ โอ้โห เยอะระวัง วิ่ง ทุกคนออกไปจากที่นี่
ช่วยด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮูจ้า
ทุกคนปลอดภัยนะ
นายอำเภอลาบราดอร์คุณเจอสัตว์ประหลาดไหม
ไม่มีสัตว์ประหลาดหรอกแต่บ้านของคุณน่ะมีปัญหามันกำลังจะพังลงมา
หา ทำยังไงกันดี
ติดต่อทีมก่อสร้างทันที
พวกเราคือทีมก่อสร้างบีเวอร์ อืม สแกนบ้าน
ผนังรองรับเสียหาย
โอ้ที่บ้านมีปัญหาเพราะผนังรองรับพัง ผนังรองรับเป็นสิ่งสำคัญของบ้านหากเปลี่ยนหรือเสียหายบ้านอาจพังลงมา
โอ้พระเจ้าช่วยเป็นแบบนี้เอง
ผมจะไม่ซ่อมบ้านเองอีกแล้ว ยกเรื่องบ้านให้กับ
ทีมก่อสร้างบีเวอร์เอง
เรียบร้อย
ว้าว บ้านของเราสวยมากเลย
นี่น่าทึ่งมาก
เออ
บ้านของเราปลอดภัยแล้ว
ทีมก่อสร้างบีเวอร์สุดยอดมาก ผมอยากเป็นวิศวกรก่อสร้างด้วย
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆวิศวกรก่อสร้างเป็นมืออาชีพที่ออกแบบและสร้างบ้าน หากจำเป็นต้องปรับปรุงบ้านเธอควรให้พวกเขาเป็นคนจัดการ อย่าพยายามทำอะไรด้วยตัวเองเพราะมันอันตรายมาก โปรดจำให้ขึ้นใจล่ะห้อง